สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะพามาตึกบ่าเอาตึกป่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องซิดเบ็ดตึกป่านะคะ วันนี้มาอยู่ตรงคลองใกล้ๆบ้านป้านั่นแหละนี่ค่ะ เป็นคลองลงมาก็เอิ้นว่าคลองน้ำอูนเนาะค่ะเพิ่นว่า มาเบิ่งด้วยค่ะว่าลุ้นว่าสิได้ป่าหลายส่ำใดแล้วก็ มีพาไปสวนโกยพอมันนี้ไปตัดโกยอันเพื่อที่จะปรับที่ดิน อันย้ายกระท่อมนะคะถมที่แล้วก็ย้ายกระท่อมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะตกไปลุ้นไปมีก็มีอัน พี่มนนะคะพี่ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ อันนี้ก็ ในสังนะคะในสัง อันเบิ่งรถซ่อมรถเก่งขนาดนะคะนี่อยู่นครพนมอันนี้ก็อะไร เพิ่นเป็นหมู่เดี่ยวสมัยอยู่กรุงเทพอันนี้เมื่อนี้ก็เริ่มพัฒนานะคะ พัฒนาสวนโกยนะคะพ่อแม่พี่น้องเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาซอยกันสวนกล้วยตะกี้ในหลังบ้านสวนกล้วยนี้จะเป็นอัน อีทีหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดก่อโกยปลูกแล้วก็ตัดก่อโกยแล้วเพื่อที่จะย้าย ถมทีถมขี้ดินแล้วก็ย้ายกระถอมมาทางผีอะค่ะ ทางผุนมันติดเขตโพดนะคะ อันนี้ก็ได้ลานทรายนะลานทรายมาซอย กับคุณตาเหิมป้าเท่าก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็เสิร์ฟน้ำให้เพิ่นเนาะไอ้ตรงโกยมันบ่ได้แม่น <laughs> เบาๆเลยพ่อแม่ต้นโกยมันหนักได้นั่นนั่งพักผ่อนสก่อนจักหน่อยแดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางอ้อบริเวณนี้ว่าสิเอาขี้ดินแดงขี้ดินแหเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นว่าขี้ดินแหเอามาถมบริเวณนี้ก็สิย้ายกระท่อมมาทางผีเพราะว่าตรงโน้นอันนายสังน่ะไปติดปักติดอันเขตแดนข้างๆเพิ่นน่ะนะ มันก็อยู่ในเขตเฮาอยู่ดอกแต่ว่ามันไกลกันโพดนะมันไกลเสาโพด ตอนนั้นยังบ่ได้เฮ็ดลักโหนะคะพ่อแม่นี่เป็นฝีมือของลุงเหิมกับหลานชายนะคะ ลากต้นโกยนี่ลงข้างคลองนะคะ ข้างคลองลุงเหิมก็สิตัดแล้วก็ลากหลานชายซอยลากนะคะ โอ้หลายก่ออยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะ ว่าสิเฮ็ดอันนั้นนะว่าไงโกยต้นว่าไงว่าไงก็เสียดายอยู่นะคำแม่นไผมีหมูเนาะเอาไปซับๆให้หมูนะ เมื่อก่อนมันเป็นที่ดินว่างเปล่าเนาะวันนี้ละลานทรายแล้วมาปลูกไว้มาไถเนาะมาไถแล้วก็มาปลูกไว้ วันนี้ก็แบ่งเดียวแล้วป้าโกยแล้วไปโต๊กเอาทีของประจำมาเนี่ย ประจำแล้วก็ ป้าเฒ่าเนาะค่ะวันนี้เราป้าเดียวถางมาเนี่ยถางก็เหลือไว้ตรงริมคลองอะนะคะเหลือไว้ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยปลูกเสริมขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง
ก็กล้วยก็ออกอยู่นะคะ แต่ว่าบ่ได้บำรุงบ่ได้แต่งบ่ได้อันนั้นมันใบมันเนาะมันก็ออกมา มันก็อยากออกให้กินอยู่ได้ แต่ว่าน้อยก็ได้น้อยรีบๆเนาะบางทีก็มีอัน เจ้าของสวนอีหลีเพิ่นน่ะนะมา ขโมย
<laughs> มาลักเอาไปว่าซั่นเถาะลักเอาไปลักได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีกล้วยพี่น้องอัน เอ้ยมายามมาแต่ละที่ว่าตัดเอาไปโลดแล้วว่าซั่นเขาบ่ตัดเจ้าของมันสิมาเอาว่าซั่นล่ะว่านั่นนี่ล่ะ แล้วก็ตัดไปเอาก็อันนี้ก็ยังบ่ได้ตึงได้คือมันลูกมันยังบ่ตึงเอ้ยเอามาให้เพิ่นเลยตัดมาก่อนล่ะว่าซั่นมันยังละสุกเองดอกล่ะว่านั้น หวานบ่หวานก็เอามันหวานอยู่ดอกล่ะว่านั้นเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงตอนมาอยู่ล่ะว่านั่นนี่ตอนมาอยู่ใหม่ๆเนาะอันลุงเหิมแล้วก็นอนอยู่กับหลานชายนะพอสักพักแล้วมีมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงริมอีฝั่งโน้นน่ะนะมันเป็นถนนลงไว้ที่ดินของหลานชายนะ ว่าในรถ มาตัดเอากล้วยมาตัดเอากล้วยได้2-3เครือเอาใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปนะ อันลุงเหิมแล้วก็แล่นไปแล่นไปบ่ทันหมาเพิ่นบ่เห่าบัดนี้นะหมาเนี่ยยังบ่เห่า หมาท้องตอนนั้นนะหมาน้อยหมาเพิ่นน่ะท้องอยู่ก็แล้วมันเหมยบ่ป้าว่าเดี๋ยวนี้มันเหมยมันหลับ หมาท้องนะ แล้วเราแล่นไปรถ ได้อันเครือกล้วยไปสองเครือเลยเครือนึงตั้งไว้แล้วก็หิ้วกลับมาบัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปถามคนข้างบ้านนะโอ้ยมันมาลักประจำว่าซั่นมาเอาประจำว่าซั่นแต่บ่แม่นคนแถวนี้ว่าซั่นอันญาติป้านั่นอยู่อีกฝั่งนึงอะนะละว่านั่นน่ะมาช่วงนี้นะกล้วยแพงมันว่าในกล้วยแพงอยู่ตลาดตะลี่นะหากล้วยบ่มีกล้วยน้ำว้านะส่วนมากพวกป้าสิปลูกกล้วยน้ำว้ามันจะมีพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์แล้วก็อีพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมนะเวลามันสุกเนาะมันสุกแล้วทีนี้ เปลือกมันน่ะ เปลือกมันน่ะสิดำดำติดกับอันเนื้อกล้วยนะแต่แกะเข้าไปข้างในเนื้อกล้วยนะยังกินได้นะคะบ่เสียแต่ว่ากล้วยน้ำว้าที่เป็นพันธุ์ได้พันธุ์มาที่เขาปรับปรุงพันธุ์มานะคะ ถ้ามันสุกปุ๊บนี่เปลือกมันสิเน่าแล้วก็ทำให้เนื้อกล้วยสุกข้างในนะ เน่าไปนำอะไรประมาณนี้ละป้าก็บ่ฮู้จักนะเอ้ยป้านะป้าจุกนะแล้วหูลุงเหิมแล้วก็หูแล้วว่า ก็เลยพยายาม ขยายพันธุ์กล้วยนี้ อัน ขยายพันธุ์กล้วยนี้ปลูกไว้หลายกออยู่แล้วว่านะอันนั้นกอนั้นก็แม่นกอนี้ก็แม่นป้าก็เบิ่งบ่ออกอันลุงเหิมแล้วล่ะว่าอันเธอก็ดูสิว่าซั่นอันลูกมันจะเกลี้ยงๆมันจะไม่เป็นกระด่างกระด่างว่าซั่นลูกมันนะลูกมันจะ ออกนวลๆว่าซั่นเขียวนวลว่าซั่นโอ๊ยแนวใดเนาะป้าก็ว่าอย่างนี้นะแต่มาเบิ่งมากินอีหลีก็แม่นอีหลีนะมันเปลือกดำมันสุกไปสุกไปมันอิ่มนะว่านะสุกสุกจนง่อมนะมันสิบ่เน่า มันเปลือกมันสิแห้งแล้วก็ติดกับเนื้อกล้วยก็เปิดออกมาที่ว่าที่เรียกว่ากล้วยมันเสียนะ
เออ มันเลยจะถ่ายรูปอีหลีที่หู
แต่บ่เสียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังกินได้ข้างในนะแล้วเปลือกมันก็แห้งดำติดกับอันเนื้อกล้วยเลยป้าก็เพิ่งฮู้นะนั่นนี่นะบางทีมาปลูกก็
มันเลยจะถ่ายรูปอีหลีอะนะบ่เอ็ดซื่อๆเดียว
เนี่ยมีเพิ่นก็สิเอา งัวเอาควายมาเลี้ยงแนวนี้ล่ะละเบ้อ อันฝั่งนี้ก็จะติดอันคลองนะคะ แม่น้ำ มันจะเป็นคลองน้ำอยู่ตรงนั้นติดน้ำ อันนี้กล้วยเริ่มออกหวีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเฮามาอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เฮามาอยู่แล้วก็ถมขี้ดินเรียบร้อยแล้ว นอนเฝ้ากล้วยก็ออกมาแบบสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้กำลังออกปี จักสิได้จักหวี อันนี้นะ อันทุกกอทุกกอก็จะมีออกมา เอาไปขายได้หลายหลายเครือแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศ อันนี้ก็คือเฮาถมที่เรียบร้อย แล้วก็มาย้ายกระท่อมมาตั้งตรงที่เราถมที่ถางกล้วยสุกี้ ที่ให้เบิ่งตอนต้นคลิปนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็หลานชายป้าเองนะคะ ย้ายมาทางหลังเลยอะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย้ายมาทางหลัง ขาย้ายเพิ่นก็เอามือหนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชม ลุงเหิมป้าเทา Channel เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเว้าภาษาผู้ไทย วัฒนธรรมป่าให้ฟัง